แล้วนครล่ะครับนครศรีธรรมราช
สำหรับนครนะครับ ก็มีอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นร้านมิตรการเกษตรนะครับ อยู่ที่แยกนาเหลงนะครับ แล้วก็ร้านพงชิงนานาพันธ์นะครับ อยู่ที่อำเภอนพิตำนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็ขอไปดูหน้าร้านเหล่านี้ด้วยนะครับพี่จ้อง
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ผมจะพาน้องนนท์ไป เที่ยวนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชม ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ
ครับผมรับเที่ยวในชอบเลยครับ
ครับยินดีครับ
แล้วพี่จ้องต้องการตัวแทนเพิ่มไหมครับ
สำหรับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ เราต้องการตัวแทนจำหน่ายนะครับ1 ร้าน 1 อำเภอนะครับ สำหรับเขตที่เรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ สามารถติดต่อมาที่เราได้นะครับ
พี่จ้องครับแล้วถุงที่วางอยู่พวกนี้นะครับพี่จ้องใช้ทำอะไรครับ
ครับสำหรับ ถุงที่เราบรรจุปุ๋ยอยู่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างสินค้าให้ทดลองใช้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ในสินค้าผลิตภัณฑ์ของเสือเกษตรนะครับ เรามีตัวอย่างให้ทดลองใช้นะครับ ขอแค่ท่าน แจ้งความประสงค์มานะครับ ในช่องทางของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ท่านนะครับ ถึงมือเลยครับ
แจ้งความจำนงเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับ
ตัวอย่างของเรานะครับ รู้ผลภายใน 20 วันนะครับ